โอเคนะครับ นี่คือตัวที่ 2 ในการติดตั้งวันนี้นะครับ ก็คือเป็นกล้องIP Camera 355 องศานะครับ ก็คือ ทางลูกค้าบอกว่าให้ติดตั้งตรงนี้เพื่อจะหันไปด้านหน้าแบบนี้ นะครับ เพื่อจะให้เห็นคนเข้ามาในทางรีสอร์ทนะครับ ด้านหน้าของรีสอร์ทนะ ส่วนสายไฟก็จะเชื่อมโยงไปกับสายไฟเก่าที่เขาได้ทำการเดินสายไว้นะครับ ก็ไปลงที่ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไปลงที่ปลั๊กไฟ แล้วก็จะมีตัว repeater ปล่อยสัญญาณให้กับตัวกล้องตรงนี้หรือว่าจับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลัก แล้วก็มาปล่อยที่ บ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลักนี้ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 2 หลังนะครับ อาจจะทำให้สัญญาณไม่ถึงนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 3 ที่เราได้ทำการติดตั้งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าของรีสอร์ทนะครับ ที่เราได้ทำการ เดินทางมานะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางวานอนนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปอากาศอำนวยนะครับ ส่วนหลังนี้ที่เรามาติดในวันนี้ก็เป็นตัวที่ 3 นะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัว IP Camera 355 องศานะครับ ก็ ทั้งหมดทั้ง 3 ตัวนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นสายไฟนะครับ เดินสายยาวมานี่เรียงมานี่นะครับ ขึ้นไปด้านบนโครงนะครับ ลงมานะครับ นี่ครับลงมานี่ นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอดูมุมกว้างหน่อยนะครับ นี่ครับตัวที่3นะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับของเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับไร้สายนะครับ ก็วันนี้นะครับมาติดตั้งที่พิกุลรีสอร์ทนะครับอำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็ มาติดให้พี่สาวนะครับ ก็วันนี้หลังจากติดเสร็จนะครับ ก็เนี่ยครับก็มารีวิวท่านผู้ชมดูเลยว่า หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแรก โอเคนะครับ นี่ครับก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ เลื่อนดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะมีเรื่องในเรื่องสัญญาณนะครับ มีปัญหานิดนึงนะครับ นี่ครับสามารถเลื่อนดูได้เลย ครับ ต่อไปนะครับ ก็กล้องมันมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ที่ติดตั้งวันนี้นะครับ เราก็คลิกครั้งเดียวเลยนะครับ กล้องก็จะโชว์ออกมาทั้ง3ตัวนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเห็นว่ากล้องแต่ละตัวนะครับ จะอยู่มุมไหนถ้าเราต้องการอยากจะเลือกมุมนะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เลื่อนมาดูมุมที่เราต้องการเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สมมติว่ามุมข้างหน้าประตูนะครับ มันยัง ไม่เห็นชัดนะครับ เราก็เลื่อนมาอีกนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะมีคนขโมยรถผมแล้วเนี่ย <laughs> ท่านไหนที่สนใจอยากจะติดตั้งนะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่า ทักมาสอบถามกันก่อนดูได้นะครับ ว่าอยากได้รุ่นไหนแบบไหนติดตั้งแบบไหนยังไงนะครับ จะมีแบบกล่องกันน้ำจะไม่มีแบบ อะไรแบบเซตออนไลน์ หรือยังไงก็สามารถโทรเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ว่าอยากจะได้แบบไหน นะครับ มีงบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะ โทรมาหาสอบถามก่อนนะครับ ก็ 0641921960 นะครับปอมแปมพิทยากิเลนทมนะครับ ก็ ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอมารีวิวนะครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ก็คือ IP Camera 355 องศานะครับจำนวน 3 ตัวณ พิกุลรีสอร์ทนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ๊เจ้านะครับ ที่ ให้ใช้บริการแล้วก็สนับสนุนกล้องวงจรปิดผมมาตลอดนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการอยากจะได้กล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ที่เพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ก็สามารถ มีรายละเอียดแล้วก็มีตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีรีวิวในเรื่องของการติดตั้งลูกค้าแต่ละที่นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็คืออยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ เป็น บ้านพิกุลรีสอร์ทนะครับ ก็ห่างจากอำเภอวานรนิวาสออกมาประมาณ 5 กิโลนะครับ นี่ครับ ไปด้านหลังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการติดตั้งวันนี้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ อยากจะได้กล้องวงจรปิดไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามทุ่งไร่ท้องนานะครับ เราก็มีบริการให้นะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือว่า คลิกคำว่าพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะดำเนินการตอบกลับนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ